ไปก่อน
อ่ะใช่เออ
เออเนี่ยพร้อมตายตลอดเวลาเลย
อืมดีแล้วมึงอ่ะ
เอ้ยเปิดเสียงเกมไหมเนี่ยเดี๋ยวเปิดเสียงเกมไหม
ควรเปิดไว้นะเสียงเกมอ่ะ ไป
เร็วหน่อยปะ
เฮ้ยนนท์เช็คหน่อยดิขึ้นยัง
มามามา ชื่ออะไรวะ
เช็คในเช็คใน YouTube อ่ะ
ชื่อชื่ออ่าโอเคโอเคโอเคดูให้ดูให้
ขึ้นยังขึ้นยัง
เอ้ย เอ้ยขึ้นวะ
อ่ะโอเคไปเล่นไอ้สัตว์
โอเคครับฟู
ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง
ไปเริ่มจากอะไร basic ดีกว่าตัดไม้
<laughs> ตัดไม้ไม่ก็ไม่มีเชี่ยอะไรทำแล้วอะ
เอ้ยเราเราวางแผนว่าจะทำอะไรบ้างอะ
ไม่ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเราแค่ตัดไม้ไปเรื่อยเปื่อยเว้ย
อ๋อไม่อันนี้เขาเรียกว่าไม่นี่คือเรามาเรียนรู้หนึ่งจุดยี่สิบไง
ตอนเนี้ย อ่าใช่ใช่ใช่
แบบเด็กประถม
<laughs> เรียนรู้หนึ่งจุดยี่สิบ
เอ้ยเป็นหนึ่งเก็บเม็ดโกโก้กันย้อมสีได้
<laughs> ในที่สุด
เอ้ยไปหาหิน ไปหาหินไป
ใช่โอเคโอเคโอเค
มีตัวคราฟแล้วไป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 
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ้ยใครนำใครนำใครนำ
ใจเย็นมึงมึงกันนำไปเลย โอ้
อืมตรงนี้ไม่น่ามีอะไรไปทางไหนเดี๋ยว
แล้วแต่เลยเพื่อน เอาเชี่ยหายว่ะ
เอ้ยนี่ไงนั่น
ไอ้นนท์หาย
นี่ไงมีเอ้ยไม่เห็นอ่ะ ก้อนอยู่บนหัวเนี่ย
ไอ้ใช่เหรอป้าป่ะ
ไปในหินนี่
ตรงนี้ป่ะตรงตรงนี้ป่ะกูว่าได้กูว่าได้
ไป เอ้ยมีหินด้วยมีหินด้วยวะ
เออ อ่า กูครับก่อนเลย ติ๊กแมน
อ้าวงั้นจากเขาทำไมสองอันวะ
ฮะกูครับแค่สติ๊กเว้ย แล้วก็รอมึงอันนั้นมาให้ส่งมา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 
เนี่ยครับเลย เนี่ยตัวครับอยู่นี่
ส่งหินมาดิ
เอาเกียร์นะ
อ่าสาม
แต่โอ้ยยะโตนเอ็ดละ
แว็บเชฟเชฟ
เหมือนไอเอ็ดวะ
อะ อะไรวะเอ็ดเอ็ด
โตนเอ็ดนี่มันมัน เออ
ตดเอ็ด เอ็ดใครวะ
เออเสียงเสียงพัดลมเสียงพัดลมเข้าไหมปะ
ของ
ไม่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 ใช่ของไม่ถามไม่มันเป็นคำถามเว้ย โอเค จ่อเลย
อืม
เอ้ยเอาตัวครับอ่ะ
เอาดิ ว่าต้อง
เอ้ยยังไม่มีเนื้อยังไม่มีเนื้ออะไรเลย
มันต้องเอาด่วนเลยแหละ เออ
เอ้ยยะฐานเยอะไหม
ดีแล้วเพื่อน กูว่าเราควรขุดอย่างเดียวเลยว่ะตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวคาบขวาแล้วก็เดินยาวละแล้วแล้วเดี๋ยวคาบเรือแล้วก็ออกตามหาวันพีซเดียวา
เมื่อเจียวจริงเออ
ใช่ไปหาหมู่บ้านวิลเลจเนี่ยชีวิตต้นเกมจะได้ไง
จะค่ำแล้วเพื่อนตอนเนี้ย
ทำเหรอ
เออ จะค่ำแล้ว
อ่ะงั้นเรางั้นงั้นเราก็อยู่แต่ในนี้
<laughs> เออกันแล้วก็ขุดยาวเลยแล้วกัน
อ้าว ใส่ night vision มาก็เลยไม่รู้ว่ามืดไหม
เอาใช่เหรอ
สว่างตลอดเวลาเออใส่แล้วชีวิตแบบง่ายขึ้นเยอะเลย
มันใส่กันยังไงวะไอ้เหี้ย
แล้วใส่กอนอะไรเนี่ยใส่ไม่เป็นอ่ะเนี่ย
เออกลัวใส่ไม่เป็นเลยโปร
เออ มันไม่ได้โปรใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
โทษที
ทำไม่เป็นนะดิอิจฉาดิอยู่มห้าทำไม่เป็นได้ไง
เออใช่ เออ
ไอ้กอนใครใครเขาขุดกันวะใครใครเขามาขุดเหมืองกันเขาออกตามหาวันพีกันนะ
ไม่ไปเชื่อเลย เออไปจะไปจริงเหรอ
ไปออกไปผจญภัยดีกว่าก่อนเอ้ยออกทางไหนวะกันเนี่ย
เราต้องคาบขวานก่อนว่ะเพื่อน
มีแล้วว่ะโทษที
โอ้ย
เอาตัวครับอ่ะอ่าแถมผิดให้สามก้อน
แล้วโทษที
ขุดขุดมาด้วยขุดตัวครับมาเลย
อุ้ยลืมเฮ้ยโน้ตไปไหน
ไปไปไปนำเลยนำเลยนำเลยเอ้ย Enderman นะใส่เดียวมาแล้วปะ
ไปดิถ้าอยากไปก็ไป
หมวดห้ามันตีแรงด้วยอย่าเลย
หืม
โอ้โหจะออกไปไงเนี่ยต้องสร้างเรือจริงอะไรล่ะวางตัวครับดิ
โอ้ว้าว
ไปก่อนไปก่อนไปเดี๋ยวพาขับเรือเองน้อง
ตั้งแล้วเออไหนอะ
ไปล่องเรือล่องเรือหาล่องเรือหารักไหม
ไป
ไม่มี creeper เหรอไอ้กอนเห็นตรงนั้นปะซอมบี้ เอฟ ซี เราตั้งทางหน้าไปทางไหนดีวะกัปตันเอ้ยเห็นตัวนี้ปะถ้าเกิดขุดลงไปเรื่อยๆมันจะเจอกับไอ้ไอ้อันนั้นนะเว้ยไอ้สลัดอะสนใจปะ
คุณเลย คุณ
ก่อนมีคนมาเม้นอะก่อนใส่ใจหน่อยดิก่อนไม่ใส่ใจ
ใช่ใช่ เดี๋ยวขออ่านก่อนเดี๋ยวขออ่านก่อนอ่าสวัสดีครับคุณโคโค่แม่งก็เยอะอีกโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเราขับมาที่เดิมดีวะใครสนมาเหรอ
นำไปเลยนำไปเลยชิว
ไอ้กอนอยากโดนยิงก่อนปะยิงผมทีครับผู้
ๆเฮ้ยไอ้ชายใจเย็นนะถอยได้ถอยนะเพื่อน
โหวันแรกกว่า <laughs> กว่าจะได้เดินกว่ากว่าจะมัวเปิดอยู่
เออใช่แล้วไอ้พวกกันนะคือมันต้อง
ไม่รู้อะเออใช่ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเขาตามมาทีหลังไง
อะไรวะ
ได้ทำไมไม่ลงในวิชั่นวะก่อนลงในวิชั่นมองง่ายขึ้นนะเว้ย
โอเค ไม่ลงไงมันต้องเล่นแบบนี้อยู่แล้ว
เอ้ยมันมืดไง
no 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 no
ไอ้ creeper อยู่ข้างหน้าอุ้ยซอมบี้ถือดาบเหล็กเลย
<laughs> เอาไงอะ
ก่อนซื้อป่ะก่อนก่อนก่อนซื้อป่ะ
เข้าดิเข้าดิ
อุ้ยเยอะว่ะอืม
ถ้าเข้าเดี๋ยวเข้าตามอ่ะโอ้ย
เลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยวเลย
เอา
อืมเข้ามาเลยพระโอ้ย
เออมาดิอุ้ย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 โดนโดนโดน มาครับ
อุ้ยกี่ตัว
เข้าชาร์จเข้าชาร์จอุ้ยกูได้แล้วอ่ะ
ตัว เอ้ยอะไร
มาดิ มาดิ
เอ้ยก่อนมันมีมันมี
มาดิ
มันมีอุปกรณ์เด็กกันแล้ว
เออทำไมวะ
โอ้ย ตีมันเลยเก็บเรือไม่ได้ไหม
มาดิ
เก็บเรือแล้วลงเดินดีกว่าไหม
กูอ่านเม้นก่อนแป๊บนึง กำลังรอมายคราฟมาสไรเดอร์นะครับผมโอเคอ่า ตอน
ยิงครับจะสอบแล้วด้วยครับ
เออไปเล่นต่อ <laughs>
เอ้ยน้ำดีน้ำดีน้ำดีน้ำเลยน้ำเลย
นำเองเดี๋ยวกูนำเอง
เอ้ยฟักทองขอกินเอ้ยไม่ใช่แตงโมนี่หว่า
แตงโมดิ ขุดไปขุดไป
สวัสดีครับผมเต้เอ่อผมเต้เอ็กไซเยอร์ครับ
<laughs> ผมจะมายิงแตงโมนะครับ
แน่ก็ไปซื้อช่องพี่เต้ต่อไม่กี่แสนไม่กี่ล้านเองเอ้ยซอมบี้ข้างหน้า
โอ้แพงไอ้สัส เข้าปะล่ะ
โอ้ย
เอาเลยโดนยิงเออนั่นแหละ
ปิงเลย
มึงกันสู้ไป
มันมันไม่ใช่ มันไม่ได้ปิงมันแหลกเลย
ใช่ใช่ของกูมันก็แหละอยู่นิดหน่อยอะ
เน็ตแม่ดูเน็ตตัวเองกดแท็บดู
เน็ตกวนแรงนะเว้ย
ลองลองกดเปิดลองกดแท็บดู
อืม ช่างช่างช่างมันก่อนช่างมันก่อน ไปเดี๋ยวต่อดีนุ้ยโน้นโน้นหลังโน้นหลังหลังหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัว
อุ้ยชอบ
อุ้ย
โจ
ช่วยผมด้วยครับพี่โอ้ยตายจริงด้วย
โจ เอาตายแล้วโดนตายแล้วเวิร์นเกิดอะไรตรงไหนวะ
เออ เออไม่รู้อะ
เอาแล้วแล้วกูอยู่คนเดียว
เอ้ยแต่ ใช่แล้วครับผู้
ชิบหายแล้วเออแล้วกูตายแล้วแล้วกูตายแล้วกูตาย
ตายเลยเลือดยังเหลือเต็มอยู่เลย
จะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ตายเว้ยงั้นรอจุดเกิดเดี๋ยว ไอ้ยก่อนมีมี
อะโจ
มีซอมบี้เด็กอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยว
เกิด
เดี๋ยวแมปตัวเองมาเปิดเซิร์ฟซะเลยเนี่ย
อืมอย่าอย่าอย่า
สวัสดีครับ
ปรับของไม่ตกด้วยสิเออว่ะโดนทำไมละวันทำไมละวันไม่ปรับวะ
อ้าวมันมันก็ง่ายไปดิ
เออใช่เดี๋ยวมันก็ง่ายไปอยู่เนี่ยอยู่นิดหน่อยแหละ เออ กวนเจออะไรเหล่าวะเพื่อน โอ้ซอมบี้ อุ้ยเชี่ยเชี่ยโดนกูตายอีกแล้วโดน
ก่อนเหมือนเด็กให้ <laughs> สู้ๆยืนดูอยู่บนต้นไม้
กลัวไปตายแล้วกลัวไปตายแล้วกลัวไปตายแล้ว
เอ้ย เอ้ยเนี่ยยืนอยู่ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง
เออ เฮ้ยเชี่ยดีโอ้
อ่า
แล้วแล้วมัน
อ่าเดี๋ยวครับดาบ
แล้วมันโกรธ
เดี๋ยวครับดาบไปเชื่อ
โอเคโอเคอุ้ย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 แรงนะแรงนะ ไอเด็กนี่มันแรง อุ้ยกูตาย <laughs> ไม่ต้องค้าวแล้วเพื่อน
ไอ้กอน <laughs> เอ้ยมันแล้วมันขึ้นมาแล้วทำไมไม่ขุดบล็อกออกอะก่อนแค่นี้ก็คิดไม่ได้
กวนเกิดใหม่ละ <laughs> ไม่รู้เหมือน
อ้าวมันไปไหนล่ะ
ระวังไปตกลาวาแล้วของหายนะ เราเจอกันประจำแล้วใช่ไหมนนท์ใช่แหละ
ใช่สุดวะ ไม่ไม่ไม่ผมเก่งเกินครับโทษที
เฮ้ยดูคนดิระเบิดดิ creeper ระเบิดหน่อยดิ
ก็แย่ละ
เอ่อ ทำไมไม่ค่อยเจอไม้เลยวะเพื่อน
ไม่เจอไม้อะไรไม้อยู่รอบตัวอยู่ในป่า
ที่มันใกล้ๆกูอ่ะโอ้ไม่ไม่เจอเลย ตีมันนนท์ กูจะให้กำลังใจมึงนี่แหละ
เออกว่าจะตาย
แล้วพวกนั้นมัน
อ่า
มันจะเล่นเปล่าวะเพื่อน
พวกไหนวะ
ไอ้พวกไอ้การนั่น
พวกพวกอยุธยา พวกอยุธยานะ
เออเออเออนั่นแหละ มันจะเล่นกันเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อื้อหือยังแหลกเลยครับพี่น้อง
เอาแหละเออ ของกวนไม่นะเว้ยปกติเลย
มามาขอบกาก
อ๋อขอบกันก็งี้แหละ
ก่อนขออาหารหน่อยดิเรากินเพื่อนกันเองได้เปล่า
ไม่มี <laughs> ใช่ใจเย็น อันนี้คือเนื้อเพื่อนของผมนะครับ
<laughs> อะไรโจโฉ <laughs> เอ้ยเออไอ้ยแกะเจอแกะละ
ตอนนี้ได้ของคาบุโตะยังอ่าตอนนี้ยังไม่ได้
เฮ้ยฝนตก
นน help me please นน help me please
มาเลย ไอ้การไม่ช่วยไอ้กรเลยไอ้กรมันจะตายเนี่ยไอ้กรมันเล่นไม่เป็นเลยเหมือนเหมือนเหมือนเด็กประถมอะ
เข้ามาแล้ว ไหนวะ ไหนไอการวะเพื่อน
ไม่ช่วยนะถึงจะมีดาบก็เถอะ
อะไร
โอ้โจ โอ้โจ
ไอ้กรยืมดาบปะกรยืมดาบปะ เอาดาบปะเอาดาบปะ
เฮลมี
ดาบ
กูใช้สติ๊กก็ได้
เอาดาบปะเอาดาบ เอาเอาดาบปะเอาดาบปะ
โอ้ย
เซิร์ฟมาใครอะ
มันตีกู
ช่วยก่อนอะ
มาดิ
หรือหรือว่าหรือว่าจะเปิดใหม่เอาเอาเซิร์ฟเอาเซิร์ฟเราไปเปิดเนี่ย
เออจะเปิด
เอา
ไม่เอา
ใหม่ป่ะล่ะ
แมปไปเปิด
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะมันมันมีภาษานั้น โอ อาร์ ด้วยนะ
แบบเขาวงกตมา
ไอ้ยหรือว่าให้อาการเปิดเดี๋ยวไอ้การคอมแรงสุดแล้วเนี่ย
เออ การคอมแรงโอ้
เออการเปิดได้ไหนได้ไหม
เราแมสอันไหนอะ
อะไรเมสอันไหนไม่เข้าใจ
ก็อยากเล่นอยากเล่นของกด
เออ ก็ลงสิ
มันต้องลงแบบด้วยเหรอเพื่อน
เล่น อะไรอะ
เออกันทีแชร์หน้าจอมาเดี๋ยวช่วย
เอ้านนท์ออกจากเกมแล้วเหรอ
คอมไม่ได้แรงเลย
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดพูดในนี้สเปคของไอ้กันมันแรงสุดแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่
แรมแปดโง่เลยอะ แต่
ถามจริงเปิดเปิดเซิร์ฟกันไม่เป็นเหรอเนี่ยการจบแล้ว
เคยเปิดอยู่จำไม่ได้แล้วลืมหมดแล้ว
เออสมัครสมาชิกก่อนลงชื่อเข้าใช้
อ่าสร้างเซิร์ฟเวอร์
อืมกดสร้าง
โอเค เดี๋ยวพักก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า เปิดใหม่แล้วหา mod เล่นดี
อ่าไม่กดสร้างอ่ะลูก
ดีกว่านะ
เนี่ยสร้างแล้ว
กด
ตอนนี้ขอเล่นชิวๆไปก่อนนะผมมาเดี๋ยวผมว่าจะเล่นอ่า
กดไม้
mod เขาวงกต
เห็นไหม
แล้วไงต่อ
นะครับผมนะ map
แล้วก็ตัวเลือก
เดี๋ยวจะเล่นแบบเขาวงกตนะครับ
จะเอาแบบไหนแบบลง mod ด้วยเหรอ
ตอนนี้ผมรอ
ก่อนไปหา mod เลย
ตอนนี้ผมรอเพื่อนโหลดอยู่นะ
ไม่ลงหรอก
เอาไม่
เรา
ผมนะ โอ
อยาก
เอาไม่ลงอ่ะ
เค
เล่นที่มันเป็นอารีนา
อ่านผมจะอ่านเมนต์แบบเรื่อยๆนะครับผมนะ
ถ้าเกิด จะเล่นแบบไหนอะไปโหลด map มาเลย
ขอบคุณครับ อืม
ห้าคนพอใส่มาห้าคนพอระดับความยากก็
ปกติเลย
ปกติ เออ
ไอ้เถื่อนอะกดเถื่อนได้ไอ้พวกใช้ของเถื่อนอะพวกไม่มีของแท้อะ
บังคับ game mode ไม่ต้องการ game mode คืออะไรบังคับ
ไอ้นั้นไม่ไม่
game mode
ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนเปิดเซิร์ฟนะครับผมอืม
ก็ ก็ ก็ก็แบบเปลี่ยนเป็นก็เป็น survival ตลอดอะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ผมรอเพื่อนเปิดเซิร์ฟอยู่นะครับตอนนี้นะ
ก็บังคับดีกว่า
ไม่ได้เร่งเพื่อนนะ แต่อยากให้เพื่อนเปิดเซิร์ฟแบบรวดเร็วและทันใจนะครับ
อืม
แป๊บหนึ่ง
แล้วอะไร ทีนี้ต้องไปไหน
ก็ ก็เปิดได้เลยกดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดเปิดได้เลย
ไม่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 กูอยากได้
ถ้า
map
ก็ไปโหลด map มาสิ
แล้ว map ตรงไหนล่ะ
ไปที่ไฟล์อะ
ไฟล์
ไอ้ยไฟล์หรือโลกอะเออไปที่โลกโทษโทษไปที่โลกไปที่โลก เนี่ยแล้วมันจะมีแต่ว่าต้องไปโหลด map มาก่อนไง
ไฟล์เนี่ยเหรอ
ต้องไปโหลด map มาก่อน
กราบสวัสดีคนดูสองคนด้วยนะผมมากราบสวัสดีครับถ้าช้าเกินไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
ก็นี่ไง เอ่อ เนี่ย
ตอนนี้กำลังอ่ารอเพื่อน setting map นะครับผม
แเอ่อ Minecraft
อืม
ดาวน์โหลด
อืม โอเค ตอนนี้ขอคุย
ปิดหูฟังไอ้กรไว้ก่อนไหมเนี่ยต้องการปิดเป็นความลับขั้นสุดยอด
อันไหนอ่ะ
เออ ตอนนี้ขอคุยกับพวกคุณไปก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มีเชี่ยอะไรบ้างหรอก แบนกูออกแล้ว ไอเมดอะเพื่อนขึ้นไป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 อันนี้อันนี้เออนั่นแหละ
เอาแป๊บนึงกูกดไปแล้ว
อันนี้เนี่ยนะ
ขึ้นไปขึ้นอันนี้เออใช่นั่นแหละเออ
แป๊บนึง
ทำไมมีแต่คนใช้โครมไม่มีใครใช้แบบไม่มีใครใช้แบบไฟฟอกแบบโอเปร่านี้ไม่มีใครใช้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
ทำไมว่า
หลุดเลยกันหลุดเลยกัน
แบบนี้มัน เขาวงกตนี้มันเป็นไงวะไม่เคยเล่นวะ
มา
แบบเหมือนไอหนังงานรันอะไรสักอย่างงัน
ดาวน์โหลด
คือแบบเราเกิด ตรงกลางแล้วเราก็ต้องออกหรือว่าไงวะ
The Maze Runner
ใช่
The Maze Runner
เออใช่เดอะ
เว้ย
นั่นแหละ หนังไอ แบบหนังอันนั้นเลย
ชอบกูชอบชอบมาก
ไอ้กอนยังไม่ได้ทำอันนั้นเทียภารกิจอันนั้นภารกิจที่อกยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งกัน
ทำไมวะ
เออรอแป๊บ
<laughs>
สองร้อยสิบสี่เมกะไบต์
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่า
วันนี้ก็ต้องเรียนอะไรอะขี้เกียจอะ
ทำร่างสุดยอด double ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ลงคลิปแน่เลย ตอนนี้ทำได้แล้ว
อะไรอะมัน
อะไรวะ
นะครับแต่ว่ากำลัง
เล่น
มึงละซูเปอร์
เตรียมการลงคลิปต่างๆอยู่นะครับผม ก็มีแค่นั้นเลยครับในตอน
เออ
เวอร์ชัน
เวอร์ชันอะไร
นี้นะ
หนึ่งจุดสิบหกจุด
หนึ่ง
อืม
ห้านะ
เป็นหนึ่งไปโหลด OptiFine กัน
บอกเลยว่าโคตรเรียวเลย
ต้องเป็น OptiFine ใช่ปะ
ไม่ถ้า OptiFine มันมีก็ดีอะ อะไรอะการที่ใช้ของเถื่อนไม่ตึงไง
แล้ว OptiFine กับ
อืม
OptiFine คือยังไงมันเป็นยังไง
OptiFine มันจริงๆมันถือว่าเป็น mod นะ OptiFine หนึ่งจุดอะไรสิบหกจุดห้า
อ่ะโหลดเสร็จละ
โหลดอะไร
หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า
เออ แล้วก็
แล้ว OptiFine มันคืออะไร
OptiFine ไอ้ก้อนขยาย
เล่นมันเล่นแล้วลื่นขึ้น
Optifine การลง shader มั้ง
ก็อันจริงๆมันคือ mod อ่ะมันมันเป็นส่วนขยายของเกมอ่ะเอาง่ายๆอารมณ์แบบ
อ่ะ
จะอธิบายไงดีวะ
โหลด กูกูอยากได้ shader อ่ะทีนี้เสร็จละ
อ่าแล้วก็ไปหน้านั้นมัน
mod อะไรนะกัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้าใช่ปะ
ฮะ
อย่าแล้วกลับไปหน้า
โอเค
หนึ่งจุดหกจุดหนึ่งจุดสิบหกจุดห้า
<laughs>
กลัวฟอสมาเล่นนะเพื่อน
แล้วก็เปิดหน้าเออ โอเค
อ่ะทีนี้ตรงไหนต่อ
กด
Data Pack
กดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สามจุดด้านบนนั่นน่ะไอ้กดโฟลเดอร์อะกดโฟลเดอร์
กับโหลด
<laughs> สวัสดีคนดูทั้งสามคนด้วยนะครับผม
กดไฟล์ก่อน
ตอนนี้
ไฟล์
กำลังอ่า
ไอ้โฟลเดอร์ตรงกลาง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 
ทำการลง map ใหม่อยู่นะครับ เพื่อความ
เออนั่นแหละ
ชิวๆในการเล่นนะครับผม ไม่ก็ลง mod
เกม
โปเกมอนไปผจญภัยจับ
ใส่ชื่อเออ
monster ไปวันๆ
ก็
อันนี้มันโคตรจะน่าสนใจเลยครับแต่ว่าค่อยวันหน้าแล้วกัน
กดไอ้ กดผิดอันเปล่า กดกดแมสดิ
ไม่ใช่
<laughs> เออ วันนี้ผมอยากเล่นแบบเขาวงกต
กดแมสแมส
เนี่ยแมส
ครับไม่ใช่อะไรมาก
กดกดไอ้สี
อ๋อ
<laughs>
ฟ้า
กด
ว้าย
เลยใช่ไหม
แล้วก็กดเพิ่ม
ก็ไปดึงไฟล์มา
เราเพื่อ setting นะครับผมในตอนนี้นะ
เออนั่นแหละ กด อะไรวะ
เดี๋ยว
เสียงไมค์เป็นยังไงเนี่ยก็ทัก
สักอันหนึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนกัน กดกดไปเดี๋ยวเฉย
ก็ทักมาถามได้นะครับผม อืม
แมส
เสียงไมค์เป็นยังไงเนี่ย ทักมาถามได้นะครับ ทักมาบอกได้ว่าไมค์ไมค์เช่นนู่นนี่นั่นนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะครับผมนะโปรดรอสักครู่หนึ่ง ผมรอเพื่อนกัน ผม ตอนนี้ผมรอเพื่อนเถียงกันอยู่นะ <laughs> อุ้ยกราบสวัสดีคนดูทั้งหกคนด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง งานมันเยอะ กูนอนทันทีเลยอะ กำลังลงแบบนะครับโปรดรอสักครู่ใช่ไหมครับคุณธนันนุ่นเขต ว้าย สกินนั้นไม่ต้องลงไอ อย่าลงไอ้กันอย่าลงอย่าลงเพื่อนอย่าลง <laughs> เออ เสียง ใช่ใช่ skin ธรรมดาเว้ยเพื่อน แป๊บหนึ่ง กูต้องอันนั้นใหม่ว่ะ เวอร์ชันหนึ่งหนึ่งจุดสิบหกจุดห้าใช่ป่ะ อ่า โคตรเร็วเลยพวกไม่ เออ <laughs> เออเจริญพร แทงเพื่อนได้ยัง เออ ต่อ เอ๊ะ ไม่รู้ เออ กดเลยก็ได้ อ่า
ไม่ใช่ด้านล่างอะ ไอ้ที่อยู่ด้านล่าง
ไอพีเซิร์ฟ
เออไอ้ เลื่อนๆลงมาหน่อยเลื่อนลงมาหน่อย ไอ้นั่นน่ะเห็นไหมเออก็ปีนมาส่องส่งมาได้หน่อย
อ๋อ
เออ
ก็ได้นิดๆก็ได้
เอ้าเวอร์ชันมันเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบอะต้องเปลี่ยนแปลงก่อน
อ่า กดปิดก่อนกดปิดเออเปลี่ยนเปลี่ยนเวอร์ชันกัน
ไปกูไปปิดอันนั้นก่อนเนี่ย
เออไม่ปิดอยู่แล้วไม่เป็นไร
ออฟไลน์แล้วโอเค เปลี่ยนแปลงก่อน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า โอเค ติดตั้งใหม่เหรอ อ้าวเฮียแป๊บนึง โอ้ยมันตั้งค่าเยอะแยะแป๊บนึง ปิดก่อนปิดก่อนไอ้น้อง
นี่โคตรเลียวอ่ะแบบ
เออ
พางๆเลยเข้าเข้าไปใส่ shader ใส่ resource pack อะไรพร้อม เราก็แลกระเบิด
ใส่ทำไม มีอะไรต้องใส่เดี๋ยวะ
อืม
ก็เผื่ออยากใส่ไงเดี๋ยว
ไม่ต้องใส่หัวกัน
นึงกวาดดีใช่ blah blah blah. The goal is to find all sixteen wood scatter all across of mentally blah blah
ไม่ต้องอ่านกันไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
เวอร์กันทีเชื่อภาษาอังกฤษว่ะสมแล้วที่เรียนพิเศษมา
กฎก็คือเขาบอกว่าห้าม craft โม monument คืออะไรวะ monument block
โมโนเมนต์ไอโอเชียนโมโนเมนต์
อ๋อฮะ ไอที่มันต่อนขึ้นไปไหมอะ
Do not change your game mode โอเคไม่เปลี่ยนละ Do not set your difficulty to peaceful Do not build a nether portal Do not curse zombie villager Do not disable command block โอเคห้ามกินเปลี่ยนล็อกห้าม
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือกฎเหรอ
use อันนี้โอเคห้าม use command ได้อยู่โอเค
โอเคโอเคพวกเราแบบซื่อสัตย์อยู่แล้วไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เหมือนไอ้กันใช่ไหมไม่เหมือนไอ้กอนอะ
วะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ปิดสักที
เอ้า
อ๋อกันส่งไอไอพีเซิร์ฟมายัง
เออว่ะไม่ส่ง เกือบลืม ส่งในทั่วไปไหมหรือว่าเฟซ เอ้ยเฟซ
เฟซก็ได้เฟซก็ได้
ได้ไหนได้ส่งมาเลย
ไอ้บาร์แม่งบิดละบาร์แม่งงอนนี่ไปแกล้งมันอ่ะ
live stream ครั้งหน้าลองเล่นโปเกมอนแล้วตอนนี้
ไม่ได้แกล้งก็แค่แบบทับคิวมันรัวๆแค่นั้นเอง
live stream ครั้งหน้าอยากให้เล่นโปเกมอนสาม mod อ่า เดี๋ยวเอาไว้ใช้ตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับผม อืม ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับ <laughs> แวะเซิร์ฟเวอร์เลยแล้ว แล้วกูไม่แคร์ด้วย อืม อืม ปัญหาไม่คือปัญหาคือถ้ามันจะพักไลฟ์อะมันก็จะหายไปเลยเว้ยไลฟ์อันนี้ เออ กูว่าพักไลฟ์ก่อนดีกว่านะ แล้วค่อยไลฟ์ใหม่อีกทีนึง เออ โอเค ทดลอง